สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญซุ้มกอ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะสำหรับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ องค์เล็กๆนะคะ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลค่ะ เหรียญนะคะ จะเห็นว่าองค์เล็กเพราะว่าเมื่อเทียบกับขนาดเหรียญสิบบาท จะมีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทไปเล็กน้อยค่ะ ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ท่านใดที่ต้องการให้หาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทและคุยโทรศัพท์ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ